สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรพาเพื่อนมาทำดอกปีบฉบับปรับปรุงนะคะ เรามาดูริบบิ้นค่ะ ใช้ริบบิ้น4เส้นนะคะ ยาวอยู่ที่30เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ส่วนเกสรนะคะ ยาว10เซนติเมตรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับริบบิ้นเข้ามา10เซนติเมตรนะคะ เราจะขึ้นฐาน4ค่ะ เอาเส้นที่1ออกมาค่ะ เส้นที่2ประกบเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ประกบเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4ลอดกลางเส้นที่1เอาเส้นที่3เข้าไว้ตรงกลาง แล้วเราก็ใส่เหรียญตามความต้องการนะคะ พับเก็บเหรียญตามความถนัดได้เลยค่ะ เอาเส้นสุดท้ายสอดกับเส้นแรกที่เราพับนะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เก็บปลายริบบิ้นตัวสั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ เราจะทำตัวนี้ค่ะ จะริบบิ้นบีบไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย แล้วก็สอดตรงนี้นะคะ มันจะออกมาเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้ง4มุมนะคะ เสร็จแล้วเราจะสอดเกสรนะคะ เกสรเราจะปลายแหลมด้านหนึ่งตรงด้านหนึ่งนะคะ เราจะเอาด้านตรงนะคะ สอดเข้าข้างล่างค่ะ พับสีขาวมาแล้วก็สอด แบบนี้นะคะ สอดใส่ข้างล่าง ทำให้ครบทั้ง4เส้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราจะทำเส้นนี้เราจะพับเส้นนี้มานะคะ จับริบบิ้นค่ะ ไปทางด้านขวาค่ะ หันปลายริบบิ้นก็หาตัวเอง แบบนี้นะคะ บีบมาหาตัวเอง แล้วก็บีบไปทางด้านซ้าย แล้วก็บีบขึ้นข้างบน ลักษณะนี้ค่ะ ทีนี้เราจะสอดตัวสีชมพูนะคะ สีขาวนี้เราจะปล่อยไว้ จับริบบิ้นค่ะ หันปลายหาตัวเองลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอด แบบนี้ค่ะ น้องจะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำตัวนี้เราก็จะพับตัวนี้มาค่ะ จับริบบิ้นค่ะทางด้านขวา หันหาตัวเอง หันไปซ้าย แล้วก็หันขึ้นข้างบนค่ะ เป็นการหมุนนะคะ หมุนหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ แล้วก็ เก็บสีขาวไว้ค่ะ ใช้ตัวสีชมพูสอดค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ จับริบบิ้นค่ะ ทางด้านขวา หันหาตัวเอง หันซ้าย หันขึ้นข้างบน ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ สีชมพูสอดค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ หัน แบบนี้นะคะ ดึงกลีบ แต่งกลีบนิดนึงนะคะ พอเราได้ลักษณะนี้แล้วเราจะทำสีขาวค่ะจับริบบิ้นค่ะ บิดไปทางด้านหลังลักษณะนี้นะคะทำการหมุนหนึ่งรอบลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ประกบตรงสามเหลี่ยมนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะตัวที่สองค่ะบิดไปทางด้านหลังหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็สอดค่ะ ประกบสามเหลี่ยมตัวนี้เลย ตัวที่สามค่ะ ริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะหมุนหนึ่งรอบ สอด ประกบสามเหลี่ยม ริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะหมุนหนึ่งรอบ แล้วก็สอด ประกบสามเหลี่ยม ดึงกลีบ แต่งกลีบดึงกลีบให้กระชับนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินทิ้งค่ะ อันนี้แล้วแต่จะตัดนะพี่พอจะตัดให้มันโค้ง นิดนึงนะคะให้มันออกมาแบบเหมือนมันชูดอกค่ะ อันนี้ไม่ตกแต่งก็เสร็จแล้วนะคะพี่พอก็จะตกแต่งนิดหน่อยใส่ปืนกาวลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับดอกปีบนะคะ แบบฉบับปรับปรุงนะคะถ้าเพื่อนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับพี่พรด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ